ช่วงนั้นน่ะน้ำรพีพัฒน์กำลังมา
อา
เธอนึกออกไหมทุกคนต้องย้อนภาพไปน้ำรพีพัฒน์ตอนนั้นให้ได้นะ
ร่างทองของน้ำ รพีภัทร
เธอ ร่างทองมาก แต่ตอนนี้แก้วทองไม่หยุดมีฟองด้วย
เออ <laughs>
<laughs> คือพี่น้ำหล่อมาก
หล่อมาก
แล้วกลายเป็นว่าแบบเรามาอยู่ในกองที่แบบอุ๊ยมีน้ำรพีพัฒน์มีจิ๊บคีตภัทรอะไรอย่างเงี้ย
อา
เบญจาคีตาความรักคือพระเอก5คนนางเอก 5 คนนั้นเรื่องแรก
อันนั้นเรื่องแรกเลยเหรอคะ? อ้าว โอ้โฮ เรื่องแรกโคตรจะดังเลยอะ
ขนลุกแบบตกใจ เหมือนได้มิสทีนปุ๊บแล้วได้เล่นเรื่องนี้พอดีเลย
โอ้โฮ
เหมือนได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้ค่ะ ก็โชคดีมากเรตติ้ง25 สมมติเวลาเราไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเจอเด็กที่โตมาเป็นผู้ใหญ่ในวันเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยพี่เบญจาแบบเป็นเรื่องที่หนูแบบชอบมากเงี้ยแล้วยังเจอคำพูดนี้อยู่แล้วคิดดูดีจากตอนนั้นมัน20กว่าปีแล้วอะ
ชอบมาก เออ 20 กว่าปีแล้ว
คือก็เลยแบบเนี่ยรู้สึกเป็นความโชคดีว่าแบบทำอะไรสักอย่างแล้วสิ่งเหล่านั้นมันยังอยู่ในใจคนอะมันเป็นเรื่องที่แบบหาได้ยากนะ
มันคือตำนาน